เผลอๆบางทีเกือบใส่หน้าเรา ดูดนมกล่องเสร็จเฟี้ยงทิ้งเลย อุดมการณ์นะครับ ทีนี้ประจำใจคนวิถีชีวิต ต้องเห็นกับประโยชน์ของประเทศชาติหรือเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะครับ
จะเป็นการบรรยายในเรื่องบทบาทขององค์การบริหารส่วนจังหวัดในการจัดการศึกษา โดยเราได้รับเกียรติจากท่านสุพล จุลไสย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านอำนวยนวลจันทร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคชุมพร ท่านคณะ ครูอาจารย์และน้องๆนักเรียน ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็ ในฐานะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับ วันนี้ก็ได้มาพบปะพูดคุยกับน้องๆไม่ต้องเครียดนะครับวางกันตามสบายนะครับถือว่าวันนี้ มาในฐานะ คนจังหวัดชุมพรนะครับ มาเจอน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับเพื่อเรียนรู้ในบทบาทและหน้าที่ของ การเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับ ขอแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ ชื่อสุพล จุลใสนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับเป็นคนอำเภอสวีนะครับโดยกำเนิด มี พี่น้อง ห้าคนพี่น้องนะครับโดยเฉพาะสสจุมพลจุลใสก็เป็นน้องชายของ ผมอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็การศึกษานะครับก็ จบ มัธยมศึกษาตอนปลายที่ โรงเรียนสวีวิทยานะครับเมื่อก่อนก็เรียนโรงเรียนวัดนะครับ อยู่ ที่ตำบลนาสักวัดนาสักนะครับแล้วก็มาเรียนอยู่ที่อำเภอสวีแล้วก็จบปริญญาตรี ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ จบปริญญาโทนะครับ ที่ บ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ ฐานะทางครอบครัว นะครับ ภรรยาหนึ่งคน ลูกหนึ่งคนนะครับตอนนี้ไม่โสดแล้วนะครับอายุก็สี่สิบหกปีนะครับอายุยังไม่มากก็ใกล้ๆกันถือว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นน้องๆนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพี่จะมาคุยกับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับมีฐานะเป็นนิติบุคคล และเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่น เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดชุมพรนะครับในภายในจังหวัดชุมพรนั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดชุมพรนะครับไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลนะครับ จะเป็นการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรในส่วนที่งบประมาณของพื้นที่ต่างๆมีไม่เพียงพอทางอบจ.จะสนับสนุนไปให้นะครับอบจ.แบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับมีฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายบริหารของเราก็นั้นก็เป็นนายกอบจ.เป็นผู้บริหารมาจากการเลือกตั้งนะครับและมีคณะผู้บริหาร มีรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสองท่านนะครับแล้วก็มีคนที่ปรึกษา คณะที่ปรึกษาก็สี่ท่านมีเลขา มาจากการแต่งตั้งของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับส่วนของของขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร และฝ่ายนิติบัญญัติก็คือสมาชิกสภาจังหวัดชุมพร ซึ่งมาจากการเลือกตั้ง แล้วจะต้องมีการเลือกตั้งและมีประธานสภา อบจ.ชุมพรนะครับจำนวนหนึ่งคนเป็นหัวหน้าฝ่ายนิติบัญญัติ และเลือกตั้งของประธานสภาอบจจำนวนสองคนซึ่ง มาจากสมาชิกสภาจังหวัดชุมพรเหมือนกันนะครับเป็นรองประธานสภา และก็ต้องมีเลขาสภาอบจจำนวนหนึ่งคนมาจากสมาชิกสภาจังหวัดก็ได้หรือเป็นข้าราชการในอบจก็ได้นะครับที่ได้รับเลือกตั้งจากสมาชิกสภาจังหวัด ข้าราชการก็คือข้าราชการหัวหน้าส่วนต่างๆเจ้าหน้าที่ลูกจ้างภารกิจต่างๆที่มีอยู่ในอบจนะครับ หน้าที่ของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็มีหน้าที่จะบริหารจัดการและดูแลการจัด บริการสาธารณะในเขตจังหวัด ตามขอบเขตและอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งถูกกำหนดโดยตามกรอบภารกิจนะครับโดยกฎกระทรวง พระราชบัญญัติกำหนด แผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้นายกอบจเป็นหัวหน้าส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นผู้บริหารกิจการต่างๆซึ่งอยู่ในกรอบภารกิจของกฎหมายและตามนโยบาย ที่ได้แถลงต่อสภาอบจ ไม่ว่าด้านสาธารณสุข สังคมสงเคราะห์คุณภาพชีวิตด้านการศึกษาด้านการท่องเที่ยวและกีฬาด้านมันเรียนหนังสือ ให้จบตามหลักสูตร เอาความภูมิใจไปฝากพ่อแม่ที่บ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านสุพล จุลใส นายกองค์การบริหารส่วน งานกิจกรรมก่อนนะคะ